Vi skal ned til tunnelen. Godt køre den her fjern.
ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองโฮสบอ แล้วนะคะกำลังจะลงไปในอุโมงค์ลอดใต้น้ำลอดตรงคลองขุดคีเอตนะคะ
Vi skal ned til tunnelen nu.
แล้วเรือก็แล่นผ่านมาพอดีนะคะ
Ja,
เห็นแค่เสา
det er rigtigt. Det er ski.
ข้างบนนะคะ
Utroligt.
ตอนนี้เราก็กำลัง จะลงไปแล้วนะคะ
Jeg skal køre det nu.
ความลึกของคลองที่ขุดนะคะ
Oh my god.
มีอยู่ที่ 11 เมตรนะ
Jeg må godt køre den her fjerde.
คะ
70. Jeg ser de kamera.
ตอนนี้เราก็น่าที่จะอยู่ในระดับที่ลึกที่สุดนะคะ
Ja.
แต่เนื่องจากว่าคลองนี้มีความกว้างไม่มากนะคะ
Oh, man må godt overhale hinanden, mand.
เราก็เลย
Det er utroligt.
ได้ออกจากอุโมงค์ ได้อย่างรวดเร็วนะคะ
Så vi er på jord igen. Det var da ikke ret langt. Men det lyder meget dybt. Så er det ikke ret længe, vi skal dreje til højre. Wow.
Om 200 meter, tag frakørslen mod Rendsburg Mitte.
Det er samtidig med brød.
Tag frakørslen mod Rendsburg Mitte. Om 500 meter, fortsæt lige ud af Mittelstraße.
ซึ่งทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเราอยู่ที่ตรงไหนกันนะ โรงแรมที่เราจะไปพักตอนนี้นะคะ
Karlsruhe.
ชื่อว่าโรงแรม Convent Garden นะคะ อยู่ที่เยอรมนีนะคะ อยู่ทางตอนเหนือของเยอรมนี ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย
Ja.
Fortsæt lige ud af Mittelstraße.
แถบนี้นะคะ แถบนี้จะเป็น ส่วนหนึ่งของประเทศเดนมาร์กนะคะ แต่พอเกิดสงครามอะไรกันขึ้น ก็เลยต้องแบ่งแยกดินแดนนะคะ ให้ประชาชนลงมติ เขาก็ลงมติอยู่กับเยอรมนีต่อไปนะคะ โรงแรมที่เราจะไปอยู่เนี่ยมันติดกับคลองคีเอตนะคะ คลองคีเอตคือคลองขุดนะคะ ถ้า เราสนใจที่จะมาดูตอนนี้ เพราะว่าเราคงไม่มีโอกาสที่จะได้ไปเห็นคลองสุเอซหรือคลองปานามานะคะ เป็นคลองที่เขาขุดขึ้นมาเพื่อที่จะล่นระยะเวลาของการแล่นเรือน่ะนะคะ เราก็เลย
Om 600 meter, drej til venstre og følg Adolf Stegger Straße.
ได้มาที่นี่กันนะคะ มาเห็นที่นี่ คลองที่เนี่ยนะคะ มันจะ เริ่มจากขุดจากฝั่งทางด้านฝั่งขวาของเยอรมนีนะคะ ซึ่งติดกับประเทศ อังกฤษนะคะ แล้วก็จะขุดมาเรื่อยๆจนเข้ามาติดทางฝั่งของประเทศเดนมาร์กนะคะ เพื่อที่จะให้เรือเนี่ยแล่นเข้ามาทางนี้นะคะ ลดระยะเวลาแทนที่จะแล่นขึ้นไปทางตอนเหนือของประเทศเดนมาร์กนะคะ คลองนี้เริ่มขุดตั้งแต่ปีคศ 1887 ถึงคศ 1895 นะคะ แล้วก็ปรับปรุงให้ลึกขึ้นนะคะ เมื่อปี 1907 ถึงปีคศ 1914 ถ้าเทียบกับประเทศไทยก็อยู่ในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ โดยคลองนี้นะคะ จะมีความกว้างนะคะ
Drej til venstre og følg Adolf Stekel Straße, og derefter destinationen er til højre.
โดยคลองนี้นะคะก็จะมีความกว้างที่ 102 เมตรนะคะ แล้วก็ลึก 11 เมตร
Kan vi det?
โดย หลังจาก ที่เขาได้ปรับปรุงนะคะ
Monumenterne kan godt være her, eller?
เมื่อก่อนนี้มันกว้างแค่ 98 เมตร กว้างแค่ 67 เมตรนะคะ เขาก็ปรับปรุงให้มันกว้างขึ้นเป็น 102 เมตร ลึก 11 เมตร
Destinationen er til højre.
ถ้ายังนึกภาพไม่ออกนะคะ เราก็จะให้ดูแผนที่นะคะ จากประตูคลองขุดอีกด้านหนึ่งไปยังด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นว่าด้านหนึ่งเนี่ยก็จะไปทางตอนเหนือของเดนมาร์ก ไปทางฮอลแลนด์ ไปอังกฤษได้ อีกด้านหนึ่งก็เข้าไปทางประเทศเดนมาร์ก โปแลนด์ อะไรพวกนี้ได้นะคะ นี่นะคะ ถ้าไม่เห็นว่าทะเลเราจะเข้าไปตรงไหนก็คือเข้าไปทางฝั่งของสวีเดนของโปแลนด์พวกนี้นะคะ ถ้าไม่ทำขุดคลองตัวนี้นะคะ เราก็จะต้องแล่นเรือขึ้นไปทางด้านตอนเหนือของประเทศเดนมาร์กค่ะ ห้องของสำหรับห้องนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ มีแค่เตียงกับโต๊ะนะคะ ห้องน้ำ แต่ว่าตรงกระจกนะคะ ด้านนอกของประตูเขาเรียกว่า French door นะคะ ก็คือเป็นประตูของทางด้านของประเทศฝรั่งเศสนะคะ สามารถที่จะเปิดประตูออกไปได้ทั้งสองด้าน แต่ว่าเราก็คือจะไม่มีเขาเรียกอะไรอะ จะไม่มี terrace ออกไปนะคะ มีแค่ตัวกั้นแค่นั้นเองนะคะ จากห้องนอนเราก็สามารถมองลงไปเห็นรถเราได้นะคะ รถเราจอดอยู่ คลองก็อยู่ด้านหน้านะคะ ตอนแรกเราก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมนะ ถึงมีต้นไม้ใหญ่ๆเยอะแยะเลยที่หน้าโรงแรม ทำไมเขาไม่ตัดทิ้ง เพราะว่าถ้าเป็นที่เมืองไทยนี่ก็คือ มันก็เป็น มันบังบรรยากาศนะคะ แต่จริงๆแล้วพอมารู้ตอนหลังก็คือ อ๋อ เพราะว่าท่อไอเสียของเรือนะคะ มันอยู่สูง ก็เลยจำเป็นจะต้องติดพวกนี้ไว้นะคะ มีต้นไม้สูงๆเพื่อที่จะกรองอากาศนั่นเองนะคะ อาหารเช้าก็ standard เลยค่ะ ทั่วๆไปแบบยุโรป เลยนะคะ ก็คือมี ไข่กวน ไข่ลวก แฮม แยม ขนมปังนะคะ ส่วนด้านหน้าของโรงแรมนะคะ ก็จะมีโรงงานนะคะ อย่างใหญ่ไว้สำหรับทำกังหันลมนะคะ อย่างที่เห็นในรูปเมื่อกี้นี่ก็เป็นเรือที่ขนกังหันลมนะคะ แล้วก็
Det går stærkt.
แค่ปีกมันนะคะ แค่ปีก ตัวนี้ก็จะเป็นตัวขนตัวตั้งหรือตัวลำมันนะคะ ตัวลำของกังหันลมนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังจะมีสะพานนะคะสำหรับเป็นสะพานรถไฟนะคะรางรถไฟซึ่งสร้างมาได้100กว่าปีแล้วนะคะ ก็จะมีรถไฟเกี่ยวกับการขนส่งรถไฟการท่องเที่ยวอะไรต่างๆนานานะคะซึ่งนี่ก็คงจะเป็นรถไฟขนส่งเพราะว่ารางยาวมากเลยนะคะ
Skat, lav over 3 også, mand.
Der er lagt op til en meget inddragende proces, sådan at hver enkelt institution selv kan byde ind med, hvordan passer det her bedst med os. Skal vi optage færre? Skal vi rykke dem ud? Skal vi oprette deciderede nye uddannelsestilbud andre steder end på vores hovedcampus? Der er fuld fleksibilitet på ideen.
เรือตัวนี้ก็คือเรือขนส่งสินค้าพวกวัสดุที่ไม่ได้ใช้นะคะ อย่างเช่นพวก พลาสติก พวก เศษเหล็ก เศษอะไรอย่างเงี้ยพวกนะคะ เศษแก้วอะไรพวกเนี้ยค่ะ ถ้าเทียบกับบ้านเราก็น่าจะเป็นพวกเรือที่พ่วงที่ขนทรายขนหินผ่านแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อันนี้คือเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วที่มีเครื่องยนต์ติดตัวนะคะ ที่ไม่ต้องใช้เรือลาก มันเป็นความตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ยืนมองเรือผ่านไปผ่านมาเรื่อยๆนะคะ ทั้งเรือลำใหญ่เรือลำเล็ก เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาเรือลำใหญ่ๆมาให้ลอง ดูกันนะคะ